สวัสดีครับ สวัสดีครับ Honda Bigwing Ubon นะครับผมวันนี้นะครับก็ มาอัปเดตนะครับผมโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัว Motor Show สองพันยี่สิบสาม นะครับผมที่ มีในช่วงนี้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึงวันที่สองกุมภาพันธ์สองเมษายนนะครับผม ตอนนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นนะครับผมในส่วนของตัวแคมเปญว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของตัวรุ่นแรกนะครับเป็นในส่วนของตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผมตัวนี้โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก Bigwing Ubon นะครับผมลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับผมทำเรื่องรับรถอยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะครับผม ก็ของเราก็จะมีในส่วนของตัวสีดำนะครับผมแล้วก็สีแดงที่มีพร้อมรับในสต็อกนะครับผมตอนนี้นะครับผมโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าสามารถยื่นเรื่องนะครับผมได้นะครับผมก็ไฟแนนซ์ของเรามี ทำเรื่อง ทุกพื้นที่นะครับผมสามารถส่งรถให้ได้ทุกพื้นที่นะครับผมรุ่นแรกผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่สองนะครับผมเป็นตัวไฮไลท์เหมือนกันนะครับในส่วนของตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับผมโปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมลูกค้าประวัติเครดิตดีเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับสำหรับช่วงมอเตอร์โชว์ฟรีดาวให้เลยนะครับผมอ่ามานะครับโปรฟรีดาวเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีพร้อมรับเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็มาดูตัวพี่ใหญ่กันบ้างนะครับผม ซี บี อาร์ นะครับผมอ่า หนึ่งพัน Triple R เอส พี นะครับผมโปรโมชั่นก็ยังร้อนแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมส่วนลด voucher หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนบาทนะครับผมรุ่นนี้นะครับ อ่า อ่าครับสวยเลยนะครับผม Triple R นะครับผมแล้วก็มาพร้อมข้อ ท่ออาคาปุยนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็รุ่นถัดมานะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมรุ่นที่จำหน่ายดีเหมือนกันนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับผมรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับอตอนนี้ก็จะมีทั้งสามสีพร้อมรับนะครับสีเขียวนะครับสีดำแล้วก็สีแดงนะครับผม และยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถรุ่นใหม่ๆนะครับลูกค้าสามารถทำเรื่องจองออนไลน์ได้นะครับผมโดยการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เลือกรับรถที่โชว์รูม Honda Bigwing Ubon นะครับโปรโมชั่นพิเศษจะมีให้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับและช่วงนี้นะครับผมในส่วนของตัววันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มีนาคมนะครับผมทาง Bigwing Ubon ของเราจะไปจัดบูธนะครับอยู่ที่โรบินสันร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดหรือว่าในส่วนใกล้เคียงนะครับสารคามอะไรต่างๆพวกนี้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมบูธของเราแล้วก็สอบถามเงื่อนไขโปรโมชั่นได้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจในรุ่นของตัว Big Bike จาก Honda Bigwing Ubon แล้วก็ อย่างที่แจ้งนะครับผมจองผ่านออนไลน์นะครับผมเริ่มหนึ่งที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code รับโปรโมชั่นภายในงานมอเตอร์โชว์ได้ไม่ว่าจะเป็นพวก ซี แอล ห้าร้อย นะครับโปรโมชั่นส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับผมเฉพาะช่วงโปรโมชั่นมอเตอร์โชว์เท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพจ Honda Bigwing ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมษายนมีนาคมนี้นะครับที่บูธเซนโรบินสันนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ